สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดแพร่ ขอบรรยายสภาพภูมิศาสตร์ในพื้นที่จังหวัดแพร่ แบบคร่าวๆดังนี้ จังหวัดแพร่มีพื้นที่ประมาณ สี่ล้านแปดหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ ไร่ แบ่งการปกครองออกเป็น แปด อำเภอมีประชากรประมาณ สี่แสนห้าหมื่น คน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมและผลิตภัณฑ์แปรรูปจากไม้ มีรายได้เฉลี่ย หกหมื่นเจ็ดพันห้าสิบเจ็ด บาทต่อคนต่อปีด้านทรัพยากรป่าไม้จังหวัดแพร่มีพื้นที่ป่าไม้จำนวน สองแสนหกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม ไร่ คิดเป็นร้อยละ หกสิบสี่จุดสี่ ของพื้นที่ทั้งจังหวัด มีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญหลายแห่ง โดยนักท่องเที่ยวจะนิยมเที่ยวในพื้นที่อำเภอเมืองแพร่ เพราะมีแหล่งท่องเที่ยวใกล้ๆกัน โดยมีสถานที่เที่ยวที่น่าสนใจดังนี้ หนึ่ง พิพิธภัณฑ์คุ้มเจ้าหลวงเมืองแพร่ สอง พิพิธภัณฑ์บ้านวงบุรี สาม วัดจอมสวรรค์ซึ่งเป็นวัดอุโบสถไม้สักทองศิลปะล้านนาผสมพม่า สี่ วัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวง ซึ่งเป็นวัดประจำสำหรับคนเกิดปีขาน ห้า วัดพระธาตุดอยเล็ง เป็นวัดที่อยู่หลังพระธาตุช่อแฮ ที่ตั้งวัดจะอยู่บนดอย ทำให้มองเห็นอำเภอเมืองแพร่ เกือบทั้งอำเภอ หก วัดพระธาตุจอมแจ้ง เป็นวัดเก่าแก่ที่มีเจดีย์อายุมากกว่า เจ็ดร้อย ปี นอกจากไหว้พระธาตุแล้ว นักท่องเที่ยว ยังนิยมมายกพระเสี่ยงทายอีกด้วยแหล่งซื้อผลิตภัณฑ์เสื้อหม้อห้อมที่สำคัญของจังหวัดแพร่จะอยู่บ้านทุ่งโฮ้งอำเภอเมืองแพร่ซึ่งเป็นแหล่งผลิตที่สำคัญและราคาถูก ปัญหาที่สำคัญของจังหวัดแพร่ได้แก่ ปัญหาอุทกภัย ภัยแล้ง การตัดไม้ทำลายป่า ส่วนเรื่องยาเสพติดจังหวัดแพร่เป็นเพียงการขนส่งผ่านจากจังหวัดภาคเหนือตอนบนไปสู่จังหวัดอื่นๆทำให้ในพื้นที่มีการแพร่ระบาดค่อนข้างน้อย ทั้งนี้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดแพร่จะขอสรุปการปฏิบัติงานที่สำคัญออกเป็นแต่ละด้านดังต่อไปนี้
ด้านการรักษาความสงบภายในประเทศจำนวนสี่ด้าน ด้านการเสริมสร้างความมั่นคงของมนุษย์ และความปลอดภัย ในชีวิตและทรัพย์สิน จัดกำลังพลร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องออกตรวจจัดระเบียบสังคมสถานประกอบการที่มีลักษณะคล้ายสถานบริการจำหน่ายแอลกอฮอล์ในพื้นที่จังหวัดแพร่เป็นประจำทุกเดือน ด้านการเสริมสร้างความมั่นคงสถาบันหลักของชาติ หน่วยได้จัดกำลังพลเข้าร่วมพิธี และกิจกรรมในวันสำคัญที่เกี่ยวกับสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์รวมทั้งกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง
ด้านการพัฒนาด้านการเมืองหน่วยได้มีการจัดอบรมไทยอาสาป้องกันชาติทสปชในพื้นที่จังหวัดแพร่เพื่อให้ผู้เข้าอบรมมีความรู้ในการจัดทำแผนป้องกันปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยคุกคามด้านความมั่นคงในพื้นที่ ด้านการสร้างความรักความสามัคคีปรองดองของคนในชาติได้ร่วมกับสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดแพร่จัดกิจกรรมชุมชนสัมพันธ์เพื่อแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นในการแก้ไขปัญหาร่วมกันในชุมชนในกิจกรรมยังมีการฝึกอาชีพเพื่อส่งเสริมการสร้างอาชีพในชุมชนโดยมีอำเภอที่เข้าร่วมจำนวนสี่อำเภอในพื้นที่จังหวัดแพร่ มีการดำเนินการแผนงานโครงการเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนมีความสามัคคีปรองดองช่วยเหลือซึ่งกันและกันโดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดแพร่จัดกิจกรรมสานเสวนากลุ่มอาชีพเกษตรกรเพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาด้านการตลาดให้กับกลุ่มอาชีพในตำบลห้วยอ้ออำเภอลองจังหวัดแพร่เพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาด้านการตลาดให้กับกลุ่มอาชีพโดยได้เชิญพัฒนาชุมชนจังหวัดแพร่เกษตรจังหวัดแพร่สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมจังหวัดแพร่เข้าร่วมในการเสนอแนวทางแก้ไขปัญหาให้กับกลุ่มอาชีพเพื่อให้เป็นแนวทางและหาช่องทางการตลาดในการจำหน่ายสินค้าและบริการหน่วยได้มีการจัดกิจกรรมการฝึกอบรมการพัฒนาจิตใจและสร้างจิตสาธารณะเพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้ศึกษาและปฏิบัติธรรมสามารถนำหลักพุทธธรรมไปประยุกต์ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันโดยมีนักเรียนนักศึกษาและประชาชนที่สนใจเป็นจำนวนมาก
ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหาที่มีผลกระทบต่อความมั่นคง ด้านการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด จังหวัดแพร่เป็นจังหวัดทางภาคเหนือตอนใน มีเขตติดต่อกับจังหวัดพะเยาลำปางน่านอุตรดิตถ์สุโขทัย และมีเส้นทางคมนาคมหลักผ่าน จึงเป็นจังหวัดหลักในการขนยาเสพติดผ่านไปยังจังหวัดอื่นๆ โดยการระบาดของยาเสพติดในพื้นที่ ส่วนใหญ่เป็นผู้เสพและผู้ค้ารายย่อยส่วนผู้ค้ารายสำคัญยังไม่ปรากฏข้อมูลข่าวสาร สถานการณ์การแพร่ระบาดในกลุ่มเด็กและเยาวชน สิ่งที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ คือกลุ่มเยาวชน ที่มีการไปใช้สารเสพติดในรูปแบบอื่นๆ เช่นยาทรามาดอล กลุ่มที่มีพฤติกรรมเข้าไปเกี่ยวข้องมากที่สุดคือกลุ่มผู้ใช้แรงงาน และเริ่มมีการแพร่ระบาดของกัญชาในพื้นที่มากขึ้น เนื่องจากกฎหมายนำกัญชาออกจากการเป็นยาเสพติด ที่ผ่านมาหน่วยได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าจับกุมการขนย้ายยาเสพติดประเภทหนึ่งยาบ้ารายใหญ่จำนวนสี่ครั้ง โดยมีเหตุการณ์ที่สำคัญ ดังนี้ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้จับกุมรถกระบะจำนวน สาม คันต้นทางจากจังหวัดเชียงรายไปกรุงเทพมหานคร ในการจับกุมดังกล่าว สามารถยึดของกลางยาเสพติดประเภทหนึ่งยาบ้าได้จำนวน หนึ่ง ล้านเม็ด และวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด่านเอ็กซเรย์บ้านห้วยไร่ สามารถจับกุมรถกระบะป้ายทะเบียนขอนแก่น เดินทางมาจากจังหวัดเชียงราย ได้ซุกซ่อนยาบ้าไว้หลังกระบะโดยมีผ้าใบคลุมไว้ลักษณะคล้ายขนอาหารทะเล เจ้าหน้าที่จึงได้ทำการนำรถคันดังกล่าวเข้าด่านเอ็กซเรย์ผลการตรวจสอบพบยาเสพติดประเภทหนึ่งยาบ้าจำนวน หนึ่ง ล้านเม็ดบรรจุในกล่องโฟม ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดแพร่ ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ ตรวจสอบการจ้างแรงงานตามสนธิสัญญา เอ็ม โอ ยู และการจ้างแรงงานต่างด้าวผ่านระบบของกระทรวงแรงงาน ผลการปฏิบัติไม่พบนายจ้างกระทำผิดกฎหมายร้ายแรง มีเพียงการไม่ทราบสิทธิประโยชน์เพิ่มเติม เช่นการขึ้นค่าจ้างแรงงาน จากเดิม สามร้อยสามสิบสอง บาท เป็น สามร้อยสามสิบแปด บาท และนำลูกจ้างไปขึ้นทะเบียนประกันสังคม เพื่อให้ได้รับสิทธิตามกฎหมายแรงงานทั้งนี้ เจ้าหน้าที่ได้ให้คำแนะนำแก่นายจ้าง ให้ปฏิบัติตามกฎหมายให้ถูกต้องโดยห้วงที่ผ่านมาหน่วยได้ลงพื้นที่ตรวจสถานที่ที่มีการจ้างแรงงานต่างด้าว และที่พักคนงานจำนวน แปด ครั้งมีการตรวจสอบผู้ประกอบการและโรงงานในพื้นที่ไปแล้วจำนวน เจ็ดสิบสาม แห่ง การจับกุมแรงงานต่างด้าวในพื้นที่จังหวัดแพร่ตามที่กล่าวมาข้างต้นจังหวัดแพร่เป็นจังหวัดที่มีเส้นทางการคมนาคม จากภาคเหนือไปสู่จังหวัดตอนกลางและสู่ภาคอื่นๆทำให้มีการลักลอบการขนย้ายแรงงานผ่านจังหวัดแพร่โดยมีสถานการณ์ที่สำคัญดังนี้เมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำลังพลของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดแพร่ได้สังเกตเห็นมีชาวเมียนมาลงมาซื้อของบริเวณสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดแพร่จำนวนมากจึงได้เข้าไปสอบถามจากแหล่งข่าวรอบๆสถานีขนส่งผู้โดยสารพบว่ารถโดยสารดังกล่าวได้ขนคนต่างด้าวผิดกฎหมายเข้ามาในประเทศ และต่อมาได้มีพนักงานบริษัทขนส่งบุษราคำทัวร์มายื่นข้อเสนอเป็นเงินจำนวนมากให้กับเจ้าหน้าที่ของหน่วยเพื่อปิดหูปิดตาแต่เจ้าหน้าที่ปฏิเสธรับข้อเสนอและได้แจ้งไปยังด่านตรวจบ้านห้วยไร่เพื่อทำการสกัดกั้นรถโดยสารดังกล่าวจนนำไปสู่การจับกุมแรงงานต่างด้าวจำนวน สี่สิบเจ็ด รายและในวันต่อมาด่านตรวจบ้านร่องเข็มอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่ได้จับกุมแรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมาจำนวน ยี่สิบ รายลอบเข้ามาในประเทศเพื่อเข้ามาหางานทำด้านการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหน่วยได้จัดกำลังพลเพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของกลุ่มเห็นต่างในพื้นที่จังหวัดแพร่และประสานกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่องเพื่อเข้าสังเกตการณ์โดยมีการร่วมมือของทุกภาคฝ่ายในการเข้าระงับเหตุหากพบมีแนวโน้มกระทบต่อความมั่นคง
ด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบความพร้อมเพื่อเตรียมการป้องกันและแก้ปัญหาอุทกภัยในพื้นที่และการดำเนินกิจกรรมโครงการเพื่อให้ผู้นำชุมชนมวลชนและเครือข่ายภาคประชาชนในพื้นที่ได้มีความรู้ตระหนักถึงภัยพิบัติต่างๆที่อาจเกิดขึ้นพร้อมทั้งปลูกจิตสำนึกให้มีส่วนร่วมในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยด้านการพัฒนาประเทศเพื่อความมั่นคงและช่วยเหลือประชาชนหน่วยได้จัดกิจกรรมพัฒนาและบำเพ็ญสาธารณประโยชน์มอบสิ่งของเครื่องใช้อุปกรณ์ให้กับผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงด้านการพิทักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดแพร่ได้บูรณาการร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบเข้าป้องกันแก้ไขปัญหาการทำลายทรัพยากรป่าไม้การบุกรุกที่ดินของรัฐและการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติให้เป็นแบบยั่งยืนเพื่อแก้ปัญหาการลักลอบตัดไม้ในพื้นที่และจัดทำโครงการจัดสถานที่ดินทำกินให้กับชุมชนตามนโยบายรัฐบาลเป็นวิธีแก้ไขปัญหาการอยู่อาศัยและทำกินในพื้นที่ป่าไม้ให้แก่ราษฎรในพื้นที่จังหวัดแพร่จังหวัดแพร่ได้ขอความร่วมมือห้ามเผาในพื้นที่ชุมชนตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ถึง สามสิบ เมษายน หกสิบเจ็ด โดยหน่วยได้ร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์และรณรงค์หยุดเผาไปยังหลายๆแห่งในพื้นที่จังหวัดแพร่รวมถึงให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานประจำจุดป้องกันการเผาที่ผ่านมาได้รับการตอบรับจากประชาชนไปในทางที่ดีด้านอื่นๆ
จังหวัดแพร่ได้ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดแพร่โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดแพร่เป็นประธานคณะกรรมการและได้ดำเนินการจัดการประชุมคณะกรรมการอำนวยการในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมจดหมายเหตุศาลากลางจังหวัดแพร่เพื่ออำนวยการประเมินสถานการณ์ภัยคุกคามที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดแพร่โดยได้ดำเนินการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
หน่วยได้จัดการฝึกจัดตั้งตามโครงการหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเองอพปประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห่วงวันที่ เจ็ดถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์ ณ บ้านแพร่รงสูบ ตำบลเด่นชัย อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรเปิดสายด่วนความมั่นคง หนึ่งสามเจ็ดสี่ เพื่อรับแจ้งเหตุความมั่นคง สามารถร้องเรียนได้หากท่านพบเห็นการละเมิดสถาบันหลักของชาติ ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ยาเสพติด แรงงานต่างด้าวการค้ามนุษย์ผู้หลบหนีเข้าเมือง การจัดระเบียบสังคมและการประกอบอาชีพผิดกฎหมาย การก่อการร้ายและอาชญากรรมข้ามชาติ ปัญหาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พลังงาน อาหาร การป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย การทุจริตและประพฤติมิชอบ สามารถแจ้งเหตุได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งนี้หน่วยได้รับแจ้งทางสายด่วนความมั่นคง หนึ่งสามเจ็ดสี่ เรื่องเมื่อวันที่ ห้า มีนาคม หกเจ็ด ว่ามีบุตรสาวของตนเองถูกล่อลวงไปทำงานที่ประเทศกัมพูชาและถูกบังคับให้เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์และทำการพนันออนไลน์จึงขอความช่วยเหลือมายังกอรมนจังหวัดแพร่เพื่อช่วยเหลือบุตรสาวของตนให้กลับมายังประเทศไทย
วันที่ เจ็ด มีนาคม หกเจ็ด กอรมน จังหวัดแพร่ได้เชิญตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดแพร่จัดหางานจังหวัดแพร่และสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดแพร่เพื่อประสานความช่วยเหลือผู้เสียหายที่ถูกหลอกลวงไปทำงานโดยได้ดำเนินการประสานไปยังสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสระแก้วและหน่วยความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดสระแก้วและหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลือผลการปฏิบัติวันที่ เก้า มีนาคม หกเจ็ด ผู้เสียหายได้เดินทางกลับมายังประเทศไทยด้วยความปลอดภัยโดยลงเครื่องบินโดยสารณสนามบินสุวรรณภูมิโดยทางผู้ปกครองที่แจ้งเหตุฝากขอบคุณมาณโอกาสนี้บูรณาการขับเคลื่อนประสานงานเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดแพร่ขอจบการสรุปผลการดำเนินการตามแผนงานโครงการและการปฏิบัติงานที่สำคัญเพื่อกรุณาทราบขอบคุณครับ